สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม My Hero กันนะฮะ ก็ไปเริ่มเล่นกันได้เลยนะฮะ ก็ผมก็เล่นมานิดนึงนะฮะ ก็โอเคอยู่นะฮะ ก็ได้อยู่นะฮะ อันนี้เนี่ย โอเคนะ ปั๊บ ไป ไป แหลกๆ หน่อยนะ แตกนะฮะ ก็โอเคนะครับ ขึ้นไปข้างบนนิดนึง ไปหาบอสครับ ก็นะฮะ โอเคนะครับ โอ้โห ชิบปัง โอเคนะครับ บอสก็จะแตกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงบอสแล้วครับ ก็ต่อไป ก็จะไปเก็บลูกบอล โอ้โห ไปครับ ตีเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ อึ๊บ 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 ตาย มันต้องตายนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องได้อะไรบ้าง ก็ดีอยู่ ไป โอเคนะฮะ ได้อยู่นิดนึงนะฮะ ก็นะครับ กด แป๊บนึงนะฮะ ใส่ของ โจมตีหนึ่งไม้ ก็อันนี้ดีกว่านะ ก็ ใส่ หมวก เฮ้ย พอนะฮะ อันนี้เหมือนจะดีกว่านะฮะ ไป โอเคนะฮะ มาหานี่แป๊บนึงนะฮะ ผมจะเอาแผ่นดินแยกนะฮะ เพราะว่าผมชอบมันมากกว่านะฮะ โอเคนะฮะ คือ อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งสักนิดนึงนะฮะ ข้างล่างฮะ ปึ๊บ ครั้งที่หนึ่ง ต้ม เฮ้ย ไม่พอครับผม รอบนึง ปึ้ง ได้ลูกซองครับ ก็รอบนึง โอเคครับได้ ปืนพายุ อะไรไม่รู้ครับก็ โอเคแล้ว ก็โอเคนะครับ นะ ว้าว ไปด่านป่าไม้มหัศจรรย์กันก่อนนะฮะก็ อันนี้จะเป็น EP ที่1นะฮะก็ เดี๋ยว EP ที่2ก็จะมาแล้วนะฮะ โอเคนะครับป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 รับ โอม ปรับปัง ขอดูแผนที่นิดนึงนะฮะ <coughs> ก็ตอนนี้เสียงผมก็จะเบาๆนิดนึง ฟิว ฟิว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  ฟิว ปั๊ม ทุบนะฮะทุบนะฮะ โอเคครับได้เลือดมานิดนึงก็ยังดีนะฮะ ปิ้ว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 ทุบนะฮะ หมดตีดีครับ โอเคนะครับเราไปเจอบอสแล้วครับ <coughs> มัดมัน ทุบ พุ่ง พุ่ง ทุบ ทุบ ทุบพัง โอเคนะฮะ แตกนะฮะ ได้โอเคได้สร้อยก็ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็เจ็บคอนะฮะ ก็ไม่รู้นะเป็นไร โอเคนะฮะ โอเคนะของฟรี ฟรีนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปสุ่ม สักแป๊บนึง ได้ของอะไรนะฮะก็ ปึ้ง โอ้โหได้ปลาเค็มมานะครับของหายาก ปลาเค็มเนี่ยนะ ครับเดี๋ยวเราจะไป ได้เลยนะไป F แล้วนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวนี้สัก แป๊บ นึงนะฮะ ขอเปลี่ยนกรอบลูกแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคนะครับเป็นกรอบเปรี้ยว3นะฮะ โอเค ปอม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  มันให้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ไม่ เรายังไม่เล่นครับ เราจะอันนี้กันก่อนนะฮะ อันนี้ก่อนแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย โอเคครับได้แล้วครับผม โอ้ อยู่กันเป็นคลิปเลยก็แตก โอเคครับ ขอเงียบแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าผมจะใช้สมาธิในการเล่นนะฮะ โอเคนะครับ แตกแล้วครับ โอเค คลิปนี้สัก 12 นาทีพอแล้วนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในภาคหน้า โอเคเนาะ โอเคครับ อีกด่านหนึ่งก็พอแล้วนะฮะ ก็ รอสักครู่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็พอแล้วนะฮะ ก็คือจบแล้วฮะ ปิว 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 เป่า ปิว ปิว ป๊อป ปิว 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 โอเคนะ มันอยู่กันเป็นทึบเลยครับผม มันอยู่กันเป็นกองนะครับผม คอยดูเอา ผมเกลียดไอ้ตัวไฟที่แบบ ดื้อ มันดื้อ มันดื้อ โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องฆ่าบอสแล้วครับ ฆ่าลูกน้องมันนี่เลย โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ไอ้บอสนี่มาอีกแล้วครับ ไอ้บอสตัวนี้เราต้องบวกมันอย่างเดียวนะครับ ก็เราจะชนะ ผมชอบเล่นเป็นสปีดนะครับ ก็มันก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ นะครับ ผมก็ไม่ค่อยใกล้จะตายเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคได้อยู่ได้ โอเค โอเคนะครับ พอแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอใส่ของโชว์ไปหนึ่งที โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ